ทีนี้ละเรื่องศาสนากับโลกมันต่างกันอย่างนั้นนะ ต้อง สายตาของธรรมนี่จับได้หมดเลย กิเลสมันออกแง่ไหนมุมใดหลอกสัตว์โลกในแง่ไหนมุมใดธรรมจะจับได้หมดตลอดเลย กิเลสหลอกโลกโลกไม่รู้หูหนวกตาบอดตลอดไปเลยจนกระทั่งวันตายไม่มีใครทราบเลยเลยแต่ธรรมจับปั๊บเดียวรู้หมดเลยฮั่น ไม่งั้นฆ่ากิเลสไม่ได้ฆ่ากองทุกข์ไม่ได้ถ้าฆ่ากิเลสไม่ได้ก็ฆ่ากองทุกข์ไม่ได้เพราะกิเลสเป็นผู้สร้างทุกข์ให้สัตว์โลกว่ะ ฆ่ากิเลสสักอย่างเดียวทุกข์ไม่ต้องถาม มาจากไหนไม่มี เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ที่เป็นทุกข์ธรรมดาเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่มีปัญหาอะไรนะ ทุกข์ทางใจนั่นที่มันหนักมาก ทุกข์ทางใจมันทุกข์จากกิเลสฆ่ากิเลสแล้วทุกข์ทางใจท่านไม่มี ทุกเรื่องธาตุเรื่องขันธ์หิวโหยกระหายมีบ้างเป็นธรรมดาก็เยียวยากันไปเพียงเท่านั้นท่านไม่มีอะไร พากันจำไหมล่ะ